สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้พี่จอยขออยู่ในเรื่องของเหรียญสะสมกันก่อน วันนี้พี่จอยเข้าสวนที่จังหวัดน่านนะคะ เรามาส่องดูคนงานอ่าเก็บขี้ยางกันนะคะ ที่สวนอ่ายางพาราที่จังหวัดน่านของพี่จอยนะคะ ก็ชมบรรยากาศอ่าในการที่คนงานเก็บยางแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ อ่าสดชื่นมากๆเลยนะคะ หลังจาก สองสาม วันที่ผ่านมาฝนตกทุกวันเลยนะคะ วันนี้ก็ได้โอกาสวันนี้ไม่มีแดดวันที่สิบแปดนะคะ วันนี้วันที่สิบแปดอ่าวันที่สิบแปดก็ไม่มีฝนแล้วนะคะ เราก็เลยถือโอกาสที่จะอ่าเก็บขี้ยางก้อน วันนี้พี่จอยก็เดินทางจากจังหวัดพิจิตรนะคะ จากจังหวัดพิจิตรมาที่จังหวัดน่านนะคะ ก็ อ่ามาดูคนงานเก็บขี้ยางกันนะคะ วันนี้ราคายางก้อนก็อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์นะคะ เมื่อเดือนก่อนนะคะ เดือนที่แล้วพี่จอยมาขายได้ ยี่สิบสองบาทห้าสิบ ตอนนี้ได้ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ก็ถือว่าอ่าราคายางลดลงนิดนึงนะคะ ลดลงนิดหนึ่ง ถือว่าก็ยังไม่กระเทือนเท่าไหร่นะคะถือว่าใช้ได้บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าแบบนี้เลยนะคะ เป็นบรรยากาศที่สดชื่นมากๆ อีกอย่างหนึ่งพี่จอยก็เป็นการที่เดินทางจากจัง จังหวัดพิจิตรไปที่จังหวัดน่านก็อยู่เวลาก็อยู่ที่ประมาณห้าชั่วโมงนะคะ เดินทางสองคนตายายก็ขับรถไปถึงก็ออกตอนบ่ายนะคะ บ่ายโมงก็ออกไปจากพิจิตรไปถึงจังหวัดน่านก็ประมาณหกโมงนะคะ ห้าโมงเย็นหรือหกโมงนี่จำไม่ได้นะคะ จะประมาณนั้น พักตอนเช้าก็เข้าสวนนะคะ ก็แบบนี้เลย พี่จอยก็ยังตั้งใจที่จะขายอยู่นะคะ เพราะว่าเอ่อถ้าใครต้องการก็ติดต่อพี่จอยได้นะคะ เข้าไปดูในคลิปเก่าๆนะคะ พี่จอยก็จะวางเบอร์โทรไว้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ หกจุดสาม ไร่สามงานนะคะ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องอ่าการที่อยากจะมีสวนเป็นของตัวเองก็ดูแบบนี้เลย บรรยากาศที่ให้เพื่อนๆเห็นแบบนี้นะคะ มีคนโทรมาเยอะนะคะ แต่ว่า พี่จอยต้องการคนที่ต้องการซื้อจริงๆนะคะ ที่คุยกันรู้เรื่อง ก็จะประมาณนี้นะคะ ผลผลิตดีนะคะ พี่จอยเพิ่งจะใส่ปุ๋ยไปเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ใส่ปุ๋ยไปสามสิบกระสอบเลย อันนี้ก็จะเป็นขี้ยางก้อนที่อ่าพวกคนงานเก็บมากองกองไว้นะคะ ก็จะประมาณนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชม วันนี้ก็อยู่เรื่องเหรียญเหรียญนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อพี่จอยนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กด ติดตามพี่จอยด้วยนะคะ อ้อ ย้ำนะคะ ในสวนก็ยังมี ต้นทุเรียน สี่ห้าต้นนะคะ ประมาณห้าต้น มีทุเรียนที่โตแล้วพร้อมที่จะออกผลผลิตแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็ลองดูนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อพี่จอยมาได้ ก็จะมีสองแปลงนะคะ อีกแปลงหนึ่งก็อยู่ที่สิบเก้าไร่นะคะ ถ้าสนใจขายไม่แพงด้วยนะคะ ติดต่อพี่จอยได้ ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เพื่อนๆจ๋า เราชมบรรยากาศในสวนไปนะคะ สวัสดีค่ะ